พม่าเข้าสู่ยุคเกมของการรัฐประหารอีกครั้ง หลังจากที่มีข่าวกระแสล้อโลมาในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ว่าพม่าจะมีการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ และแล้วเมื่อวานนี้นะครับข่าวร้อนข่าวโลก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่า ทหารนะครับได้ยึดอำนาจจาก ประธานาธิบดีของเมียนมานั่นเองก็คือพม่าก็คือนางองซานซูจีนะครับมาไว้ในกำมือนะครับ แล้วก็คุมเข้มคุมขังเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ นักการเมือง รัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆนะครับ ได้คุมไว้นะครับ โดย ฝักฝ่ายทหารนั้นนะครับ ได้มองเห็นว่ามีการ เขาเรียกว่าเอาข่าวเหมือนอย่างประเทศไทยเข้ามานะครับ มีการ ไม่โปร่งใสต่างๆนะครับ เอาข่าวนี้เข้ามาเพื่อที่จะให้ความชอบธรรมของตัวเองขึ้นมานะครับ ขึ้นมายึดอำนาจนะครับ เราจะเห็นได้ว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่หลายๆประเทศสามารถนำไปใช้นะครับนำไปใช้โดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ ก็นำเทคนิคนี้นำไปใช้เหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่อำนาจนะครับ ก็ต้องทำยังไงให้รัฐบาลเก่านะครับ ขาดความชอบธรรมโดยยัดคดีหรือยัด ความต่างๆเข้าไปนะครับ เช่นเดียวกันกับพม่านั่นเองนะครับ ก็บอกว่าการพัฒนาไม่โปร่งใสนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นมายึดอำนาจนะครับ แล้วก็ทำให้ อำนาจเบ็ดเสร็จอยู่ที่อำนาจของ ทหารนั่นเองนะครับ นี่คือ ในยุคพัฒนาปัจจุบันนะครับ ไม่น่าจะมีนะครับ แต่ก็มีนะครับ มีเกิดขึ้นในประเทศพม่านั่นเองนะครับ ประเทศไทยของเราก็คงที่จะได้แต่ภาวนานะครับ อย่าให้เกิดขึ้น อย่าให้มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็คืนอำนาจให้แก่ ระบบประชาธิปไตยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้า ฝักฝ่ายทหารขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คงที่จะนานเหมือนกันนะครับ กว่าที่จะ สละอำนาจลงนะครับ เพราะว่าตัวเองขึ้นมาก็กลัวที่จะ กลัวคนอื่นจะ ยึดอำนาจมาแล้วนะครับ แล้วก็โค่นล้มตัวเองลง แล้วก็มีคดีเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็กลัวนะครับ ก็ต้อง รัฐประหารแบบเบ็ดเสร็จเหมือนกันนะครับ แต่ว่าประเทศไทยของเราคงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คงที่จะภาวนาแล้วก็สวดมนต์ไปให้ประเทศพม่านั่นเองนะครับ ก็กลัวเหมือนกันนะครับ ประเทศไทยของเราก็น่าจะเข้าสู่ยุคเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็นรัฐมันคล้ายๆกันกับรัฐประหารเงียบนั่นเองนะครับ ไม่รัฐประหารแต่ว่าจะอยู่อย่างนี้ กูจะอยู่อย่างนี้นะครับ กูจะทำอย่างนี้ กูจะพัฒนาประเทศอย่างนี้นะครับ ใครจะว่ากูนะครับ ขอให้ประชาชนนะครับ ได้รับสิทธิสวัสดิการที่ตัวเองหยิบยื่นให้เหมือนเวเนซุเอลานะครับ ก็ นำเงินงบประมาณต่างๆทุ่มลงไปนะครับเพื่อที่จะปิดปากประชาชนไว้นะครับตัวเองจะทำอะไรก็คงไม่ผิดนะครับนี่คือการรัฐประหารแบบ เบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็ ใช้ข้ออ้างหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองขึ้นมาสู่อำนาจนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาหรืออาทิตย์นี้นะครับที่เราจะ บทวิเคราะห์ทางการเมืองนะครับจะได้มาวิเคราะห์ว่าสถานการณ์ ปัจจุบันกับการรัฐประหารจะเป็นยังไงเราจะเห็นบทวิเคราะห์มาเรื่อยๆนะครับแต่ละช่องเข้ามาพูดเกี่ยวกับเรื่องบทวิเคราะห์นี้นะครับเราก็จะติดตามไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้เข้าถึงระบบประชาธิปไตยนะครับว่าประชาธิปไตยในปัจจุบันจะเป็นยังไงนะครับเป็นครึ่งใบค่อนใบเต็มใบยังไงนะครับแล้วประชาธิปไตยของประเทศไทยนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับไหมนะครับทุกคนก็เรียกร้องเพื่อที่จะให้ประเทศเข้าสู่ภาวะปกตินะครับจะได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่นี่นะครับเป็นการ พัฒนาในระบบประชาธิปไตยแบบองค์รวมของทหารนั่นเองนะครับเหมือนประเทศไทยของเรานะครับ ก็คงที่จะภาวนาให้ไม่ให้เลวร้ายมากไปกว่านี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศต่อไปได้ประเทศพม่ากำลังเข้าสู่ยุคของการพัฒนานั่นเองนะครับแต่ว่าฉุดรั้งด้วยระบบอำนาจของทหารนะครับจึงไม่สามารถที่จะ เดินต่อไปข้างหน้าได้นะครับแล้วก็รัฐภาคีสมาชิกนะครับที่เป็นประชาธิปไตยก็คงที่จะดูว่าประเทศไหนนะครับ คงที่จะเข้าไปช่วยแต่ว่าก็คงที่จะไม่สามารถที่จะเข้าไปก้าวล่วงนะครับก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยของแต่ละประเทศได้ก็คงที่จะภาวนานั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมแล้วจะนำ เรื่องราวสาระดีๆมานำเสนอนะครับ ส่วนอาทิตย์นี้ก็คงจะร้อนระอุไปกับ การรัฐประหารของประเทศพม่านั่นเองนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับ